สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไปทั่วโลกและประเทศไทยทุกภาค โดยส่วนเฉพาะอย่างยิ่งด้านเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการศึกษาทุกระดับ ทำให้สถานศึกษาเกือบทุกแห่งต้องมีการประกาศปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์ ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการจัดการศึกษา และได้ติดตามสถานการณ์ของโรคระบาดมาโดยตลอด จึงมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอน และวิธีการจัดการเรียนรู้ ให้สอดรับกับรูปแบบการใช้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal ทำให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้แบบออนไลน์โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์ ได้นำรูปแบบการบริหาร RUANGPHUNG Model สู่กระบวนการบริหารการจัดการเรียนออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ มีการวางแผนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบการบริหาร RUANGPHUNG Model ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนการสอน ตรวจสอบคุณภาพ และพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และขยายผลสู่สาธารณชน RUANGPHUNG Model ช่วยให้ครูได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ปรับเปลี่ยนแนวทางการจัดการเรียนการสอน จากในชั้นเรียนมาเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลออนไลน์ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนมีคุณภาพ และผู้เรียนได้เรียนรู้ตามศักยภาพของผู้เรียนโดยไม่หยุดเรียน โดยเป็นไปตามนโยบาย โรงเรียนหยุดแต่การเรียนรู้ไม่หยุด เพื่อการบริหารงานการจัดการเรียนออนไลน์ ครูได้สร้างและพัฒนาระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างทั่วถึงโดยใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลออนไลน์ การขับเคลื่อนรูปแบบนวัตกรรมการเรียนรู้ได้เริ่มต้นจากการสำรวจความพร้อมของนักเรียนในด้านอุปกรณ์และเครือข่ายระบบออนไลน์ มีการประชุมวางแผนในการจัดการเรียนการสอนของผู้บริหารและคณะครูในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ให้แก่นักเรียน มีการตรวจสอบรายชื่อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สำหรับการมาเรียนในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม มีระบบสืบค้นภาระงานหลังจากการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านทาง Google Data Studio ครูจัดรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ผ่าน Google Meet และ Zoom มีการแจ้งช่องทางการเรียนออนไลน์ทางกลุ่มไลน์ห้องของนักเรียน ผ่านทางครูที่ปรึกษา และทางเว็บไซต์กลุ่มบริหารวิชาการของโรงเรียน มีกระบวนการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยฝ่ายบริหาร ครู และผู้เรียน และมีการรายงานผลสรุปการเรียนการสอนทุกสัปดาห์ นักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในการเรียนออนไลน์ จะได้รับการช่วยเหลือโดยการเรียนรู้ จากเอกสารใบความรู้และใบงาน ซึ่งนักเรียนสามารถมารับเอกสารได้ด้วยตนเองที่โรงเรียน หรือครูที่ปรึกษานำไปให้นักเรียนถึงที่บ้าน